ได้ ได้ได้ได้ ซ้ายมีคอยไปใจ
ธิดาลาว พ่อเป็น เอฟ ซี เลยนะ เอาถ่ายถ่ายรูปคู่กันนะลูกเดี๋ยวพ่อจะแคปโพสต์
คอยเบิ่งเด้อค่ะว่าไผสิได้ใส่ชุดนี้
อุ๋งอิ๋งจะเอาไปให้ใคร เดี๋ยวหาเบิ้งครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ค่ะครอบครัวของอีหลาเนาะค่ะเมื่อเช้านี้ก็ได้เตรียมตัวที่จะต้อนรับแขกค่ะพี่น้องแขกคนสำคัญเนาะค่ะพี่น้องซึ่งแม่หน่อยก็ได้เป็น เอฟ ซี ของเพิ่นอยู่ค่ะ จะมาเยี่ยมบ้านเนาะค่ะพี่น้องจะมาเยี่ยมบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะ ค่ะแล้วมีช่วงหนึ่งค่ะที่แม่หน่อยเพิ่นได้ถ่ายคลิปให้พวกเฮาเบิ่งเป็นช่วงที่อีหลาอุ๋งอิ๋งกำลังเตรียมชุดค่ะพี่น้องค่ะกำลังคัดเลือกชุดอยู่กับป้าเนาะค่ะเพื่อที่จะส่งมอบต่อให้กับแขกที่จะมาเยี่ยมค่ะพี่น้องค่ะอีหลาก็ได้อ้อนขอพ่อๆแม่ๆเนาะค่ะขออนุญาตพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เพื่อที่จะส่งต่อชุดชุดนี้ให้กับน้องเนาะค่ะพี่น้องน้องที่จะมาเยี่ยมเนี่ยล่ะค่ะค่ะเสียงอ้อนของลูกสาวค่ะพี่น้องพ่อๆแม่ๆบ่มีผู้ใดใจแข็งที่จะบ่อนุญาตแน่นอนค่ะ
น้องธิดาธิดาลาวมื้อนี้น้องสิมาหาก็เลยหาชุดให้น้อง
ขอพ่อพ่อแม่แม่แหน่
พ่อแม่ เอฟ ซี จ๋าเสื้อที่ตัดให้หลา บางตัวหลากะเอาไปใส่ฤดูกาลนี้บางตัวอาจสิแบบตัวน้อยๆตอนมาตอนมาที่แรกน่ะลาว่าเราสิค้นให้น้อง
ใส่บ่ได้
พ่อแม่ เอฟ ซี บ่ว่าหลาเด้อจ้าเด้อ
แขกคนสำคัญที่จะมาเยี่ยมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็คือน้องธิดาลาวศรีวิไลเนาะค่ะพี่น้องเจ้าของผลงานเพลงหอบฝันข้ามโขงค่ะพี่น้องค่ะพอมาเจอพี่อุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องน้องก็เขินค่ะพี่น้องจากคนที่เว้าเก่งๆเนาะค่ะก็เป็นบ่เว้าไปเลยค่ะเป็นนิ่งไปเลยจนถูกพ่อแซวค่ะพี่น้องว่าอยากจะมาหาพี่อุ๋งอิ๋งบอกว่าถ้าเจอพี่อุ๋งอิ๋งจะขอกอดแน่นๆค่ะพี่น้องเป็นตาฮักคักเนาะค่ะความคิดค่ะพี่น้องพอมาเจออีหลีแล้วก็นั่งนิ่งๆค่ะพี่น้องมันก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะของคนบ่ว่าผู้ใดก็ตามเนาะค่ะเจอคนที่เฮาฮักเฮาชอบค่ะพี่น้องเจอคนที่เฮาชื่นชมมันก็อดตื้นตันใจบ่ได้ทั้งอดตื่นเต้นบ่ได้ล่ะค่ะพี่น้องยิ่งเป็นเด็กน้อยแค่สิบเอ็ดปีเนาะค่ะค่ะก็เลยอยู่นิ่งๆค่ะพี่น้องกว่าน้องจะตั้งหลักได้ก็นานพอสมควรถึงกล้าเว้ากับเอื้อยเนาะค่ะแล้วพี่อุ๋งอิ๋งก็ได้ส่งต่อชุดสวยๆเนาะค่ะพี่น้องที่ได้ขออนุญาตพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เพื่อที่จะมอบให้น้องเนาะค่ะส่งต่อให้น้องค่ะพี่น้องหลายชุดเลยค่ะมีแต่ชุดสวยๆทั้งพี่อุ๋งอิ๋งแล้วก็คุณครูหมอนอิงเนาะค่ะก็ได้ให้ซอยกันค่ะพี่น้องซอยกันในการลองชุดของน้องเนาะค่ะพี่อุ๋งอิ๋งก็ได้ไปหารองเท้าส้นสูงมาให้น้องลองก็ใส่ได้พอดีค่ะพี่น้องค่ะรองเท้าส้นสูงก็ใส่ได้พอดีเลยค่ะปีนี้ชุดสวยๆของพี่อุ๋งอิ๋งที่ส่งให้น้องนี่อาจจะได้เย็บเขาเนาะค่ะเพราะว่าน้องก็ยังโตน้อยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเชื่อว่า อ่าตอนน้องสิบสองปีหรือสิบสามปีนี่ชุดที่พี่อุ๋งอิ๋งให้นี่จะพอดีเลยค่ะพี่น้องคาดว่าเนาะค่ะคาดว่าน่าจะพอดีเลยค่ะเพราะว่าเด็กน้อยก็ใหญ่ไวเนาะค่ะพี่น้องสมัยนี้ค่ะมีแต่ชุดสวยๆที่พี่อุ๋งอิ๋งได้ส่งต่อให้น้องค่ะนอกจากนั้นพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อเพิ่นก็ได้ให้น้องสาวเนาะค่ะร้องเพลงให้พี่อุ๋งอิ๋งฟังน้องก็เลือกเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านร้องให้พี่อุ๋งอิ๋งฟังอุ้ยน้องเสียงดีอีหลีเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคนที่ได้เป็น เอฟ ซี เพิ่นก่อนหน้าที่เพิ่นจะมาเยี่ยมพี่อุ๋งอิ๋งนี่ก็คือจะฮู้ดีเนาะค่ะว่าน้องเสียงดีค่ะพี่น้องหน้าตาก็น่าฮักเนาะค่ะค่ะก็ได้ร้องเพลงให้พี่ฟังค่ะพอร้องเพลงให้พี่อุ๋งอิ๋งฟังสงสัยจะเศร้าตื่นเต้นค่ะพี่น้องเริ่มคุยค่ะเริ่มคุยเริ่มเว้ากับพี่อุ๋งอิ๋งนอกจากนั้นเนี่ยก็ขอให้พี่อุ๋งอิ๋งร้องเพลงให้ฟังค่ะค่ะแล้วก็โดยที่แรงเชียร์ของผู้ใหญ่นำเนาะค่ะอีหล่าก็ขอให้ร้องเพลงให้พี่อุ๋งอิ๋งร้องเพลงให้ฟังผลสุดท้ายพี่น้องก็เลยได้ร้องเพลงนำกันเนาะค่ะพี่น้องก็คือเพลงเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้ร้องคู่กันค่ะพี่น้องค่ะได้ร้องร้องเพลงคู่กับพี่อุ๋งอิ๋งแล้วมื้อแลงนี่จักสินอนหลับบ่หลับเนาะค่ะพี่น้องค่ะด้วยความดีใจปลาบปลื้มใจเนาะค่ะที่แน่ๆพ่อๆแม่ๆที่พามาเนาะค่ะพ่อเพิ่นน่ะค่ะพี่น้องพ่อพูเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็แม่ผึ้งที่พามาคือสิปลื้มใจคักค่ะพี่น้องค่ะลูกสาวได้มาเจอเอ่อคนที่อยากเจอที่สุดนะคะพี่น้องหนึ่งหนึ่งในหนึ่งในสามเนาะค่ะเพิ่นอยากเจอพี่แอนอรดีค่ะอาจอยากเจออาอายเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็มาอยากเจอพี่อุ๋งอิ๋งเนี่ยมาเจอพี่อุ๋งอิ๋งแล้วก็คือสินอนหลับบ่บุนี่ค่ะมื้อแลงได้แถมได้ร้องเพลงกับพี่อุ๋งอิ๋งอีกค่ะพี่น้องค่ะคุยกันอยู่ช่วงหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องก็จะมีช่วงหนึ่งที่อีหลาอุ๋งอิ๋งได้โทรสายตรงไปหาพ่อกานต์ชัยเนาะค่ะบอกว่าน้องธิดาลาวมาหาพ่อกานต์ชัยก็ได้เมตตาค่ะพี่น้องค่ะเมตตาน้องธิดาลาวเนาะค่ะก็ได้ให้คำสั่งสอนค่ะพี่น้องค่ะถ้าให้ทั้งคำสั่งสอนให้ทั้งคำอวยพรเนาะค่ะว่าจังใดอีหลาก็ต้องดังๆปังๆให้อดทนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นความเมตตาอย่างมากเลยเนาะค่ะจากพ่อกานต์ชัยค่ะพี่น้อง
ธิดาลาวพ่อเป็น เอฟ ซี เธอนะ
นะ
เธอนะเอาถ่ายถ่ายรูปคู่กันนะลูกเดี๋ยวพ่อจะแคปโพสต์อ่าหนึ่งสองหนึ่งสองพ่อเป็น เอฟ ซี ธิดาลาวอยู่
เอาพอกันใช้
สู้ๆนะลูกเดี๋ยวเธอก็ดัง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเธอก็ดัง ที่ที่ให้กำลังใจเพราะอะไรรู้ตน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเธอก็ดัง คิดดีทำดีนะลูก คิดดีทำดี นึกถึงวันที่เราไม่มีอะไร พอมีอะไรแล้วก็อย่าลืมคนที่มีพระคุณนะ อย่าลืมพ่อปูนะ
ค่ะ
อืม โอเค เดี๋ยวก็ดัง เดี๋ยวก็ดัง โอเคจ้า เอาปัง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 
ค่ะในราคาพี่น้องความเป็นตาฮักของเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะค่ะที่ข้ามฝั่งโขงมาค่ะพี่น้องค่ะข้ามฝั่งโขงมาเพื่อที่จะมาตามหาฝันของเจ้าของเนาะค่ะค่ะก่อนกลับค่ะพี่อุ๋งอิ๋งก็ยังได้ให้ทั้งคำสั่งสอนก็ได้เนาะค่ะพี่น้องให้ทั้งกำลังใจกันของน้องเนาะค่ะให้กำลังใจแก่น้องค่ะให้น้องสู้ๆเนาะค่ะ
แต่ก็เบิ่งได้แม่ก็เป็น เอฟ ซี คือกัน ที่แรกเลยบ่ฮู้เลยว่าอีหล่าเป็นผู้ใดบัดเดี๋ยวนี้แม่หน่อยว่าอิงมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งน้องนี่ผู้นี้นี่ร้องเพลงม่วนนะซั่นก็เลยเบิ่งนำเลาติดนำเลาเลยบัดนี้ เก่งแล้วเก่งแล้ว เสียงก็ม่วนว่าซั่นหน้าตาก็งามคิดอย่างเดียวคือบ่กินข้าวหลายๆมันจั่งสิใหญ่ ขอให้น้องสู้ๆเด้ออีหล่าสู้เอา
เมื่อกี้กำลัง
มันบ่ทันได้ฮอด อั่น ถึงว่าสิบ่ทันฮอดตอนนี้ความฝันน่ะ แต่ว่าเอื้อยเชื่อว่าอีหล่าเฮ็ดได้ เก่งอยู่แล้ว สู้ เป็นกำลังใจให้เอื้อยก็เบิ่งคือเก่าล่ะคลิปนั้นเบิ่งคลิป
มื้อนี้อีหลาก็จะเดินทางไปบ้านแพงเนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่จะไปซ้อมกับทีมอีกค่ะพี่น้องค่ะอีหลาก็ได้ถือชุดเพชรสวยงามมาอีกชุดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่จะมาส่งต่อให้พี่ๆน้องๆในวงค่ะตอนนี้ก็รุ่นค่ะพี่น้องรุ่นว่าถ้าอีหลามาถึงบ้านแพงแล้วอีหลาจะมอบชุดสวยชุดนี้ค่ะพี่น้องให้กับผู้ใดผู้ใดจะเป็นคนโชคดีค่ะพี่น้องที่ได้รับส่งต่อชุดสวยๆจากพี่อุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องซึ่งจะเป็นมงคลสำหรับชีวิตมากเลยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าหลายๆอย่างเนาะค่ะบ่อธิผ่านจากของอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะแม้กระทั่งคำเว้าค่ะก็ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะขนาดเว้าเว้าเล่นเว้าหัวเนาะค่ะพี่น้องก็ยังให้โชคให้ลาภพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ตลอดเลยค่ะพี่น้องค่ะแม้กระทั่งรถที่อีหลาเคยนั่งเนาะค่ะที่อีหลาเคยใช้ในการทำงานค่ะที่พ่อโจแม่นุชให้อีหลาเอาไปใช้ตอนแรกเนาะค่ะก็ยังให้โชคอาจารย์น้ำนวยเต็มๆเลยค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะก็เอาชุดสวยงามมาเพื่อที่จะส่งมอบต่อค่ะพี่น้องเพื่อที่จะให้พี่ๆน้องๆในวงซึ่งชุดสวยชุดนี้สวยอีหลีค่ะพี่น้องค่ะก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดจะได้รับเนาะค่ะพี่น้องบ่ฮู้ว่าผู้ใดจะเป็นคนโชคดีคนนั้นค่ะเดี๋ยวเราต้องถ้ารับชมหลังจากที่อีหลามาถึงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง
คอยเบิ่งเด้อค่ะว่าไผสิได้ใส่ชุดนี้
อุ๋งอิ๋งจะเอาไปให้ใคร เดี๋ยวหาเบิ้งครับ
แม่
ก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ